ใครมีลูกมีหลานมีเหลนมีญาติมีพี่มีน้องให้ระวังด้วย นะเมื่อเขาเผชิญกับวิกฤตแกนนำ เขาก็ต้องหลอก เด็ก เยาวชนคนทั่วไปมาเป็นแกนนำเพื่อไปแย่งอำนาจมาให้กับพวกเขานั่นเอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องของสถานการณ์ทางการเมืองฮะแกนนำฝั่งเสื้อส้มไม่ว่าจะเป็นเพนกวินไม่ว่าจะเป็นไม้ นะฮะแล้วก็อีกหลายคนฮะกำลังหนีไปบวช โดยส่วนใหญ่ก็จะหนีออกนอกประเทศ ที่สำคัญไปมากกว่านี้ก็มีการเตรียมการจัดสัมมนาขึ้นมา เพื่อปลุกระดมนะฮะเยาวชนลุกฮือขึ้นสู้
ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับผมที่ให้กำลังใจผม ก็ เดิมทีผมมีความตั้งใจ เดิมทีผมมีความตั้งใจว่าจะไม่ประกันตัว แต่ว่าหลังจากที่ได้หารือกับครอบครัวแล้วก็ทีมทนายแล้วเห็นว่าวันพรุ่งนี้เนี่ย วันพรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันอาทิตย์ถ้าผมเข้าเรือนจำไปวันนี้เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาเรื่องความปลอดภัยเพราะไม่สามารถจะเยี่ยมกันได้ แล้วก็ยังมีข่าวมีข่าวมีข่าว
ก็อยากได้ข่าวได้ภาพเหมือนกันครับ
ว่า มีตำรวจหน่วยเก้าศูนย์สี่
นี่ผมว่าทำข่าวอยู่ครับ
หน่วยเก้าศูนย์สี่คอยติดติดตามประกบผมโดยเฉพาะ เราก็ไม่แน่ใจในเรื่องความเราก็ไม่แน่ใจในเรื่องความปลอดภัย
ข่าวผมเสนอเลยครับเนี่ยพันสามร้อยคนดูอยู่ข่าวคุณเสนอหรือเปล่า ไม่เป็นไรคุณไม่ได้ผมหลบผมไม่เข้าใจพวกคุณเลย
ดังนั้นเราจึงประกอบกับว่าวันพรุ่งนี้มีชุมนุมใหญ่ ผมจึงคิดว่าผมต้องออกมาเพื่อนำการชุมนุมใหญ่วันพรุ่งนี้ต่อ
ทางศาลได้มีเงื่อนไขในการให้ประกันครั้งนี้ไหมคะ
ก็ ทางศาลทางศาลได้ก็ได้ตั้งเงื่อนไขในลักษณะเดียวกับพี่อานนท์ ก็คือเอ่อ ก็คือห้ามชุมก็คือห้ามทำผิด ก็คือห้ามทำผิดข้อกล่าวหาเดิมซึ่งผมได้ซึ่งทางทีมทนายผมได้หารือกับทางเอ่ออธิท่านอธิบดีศาลอาญา ท่านก็บอกว่าจะไปชุมนุมก็ได้ ดังนั้นพรุ่งนี้ก็เจอกันครับวันที่สิบหกผมก็เจอ
ฉันขอถาม ก้อนหิน ต้นไม้ และภูเขา ใครเป็นเจ้าของ ฉันขอถาม ขวานทอง เป็นของผู้ใด ฉันจะต้อง ถามใคร จึงจะได้ คำตอบมา เมื่อฉันเยาว์ เขาบอก เราคือเจ้าของ เมื่อฉันลอง เชื่อว่า แผ่นดินทอง เป็นของประชา ฉันหวังว่า ฉันจะเป็น ใคร ในดินแดน ไม่ใช่ nothing อันไร้ค่า
บริเวณหน้ารถเครื่องเสียงนะคะ บริเวณนี้นะคะบริเวณขอให้ทุกท่านนะคะมารวมตัวกันบริเวณ แยกราชประสงค์
สวัสดีคุณผู้ชม The Reporter ครับกลับมาติดตามบรรยากาศที่บริเวณแยกราชประสงค์นะครับ ทางบก.รายจุดนะครับเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มีการนำป้าย ผ้าสีแดงนะครับมาผูกไว้ที่บริเวณป้ายแยกราชประสงค์นะครับเพื่อเป็นสัญลักษณ์ นึกถึงคนเสื้อแดงนะครับที่มีการ ร่วมกันชุมนุมและเกิดการสลายการชุมนุมจนทำให้มีผู้เสียชีวิตกว่า เก้าสิบเก้า ศพเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ เป็นการรำลึกถึงคนเสื้อแดงนะครับ
สำหรับการแสดงออกของเรานะคะดังนั้นขอให้ทุกท่านนะคะมารวมตัวกันบริเวณด้านหน้านี้นะคะเพื่อให้ทีมงานสามารถจัดการเรื่องพื้น
ในเชิงปรากฏการณ์นะเราคงเห็นทั้งเพนกวิน เห็นทั้งไม้ ไปทำการบวชเพนกวินก็มาบวชที่จังหวัดเชียงใหม่ นะบวชที่วัดผาลาด นะกรมคุมประพฤติก็ยืนยันว่าทำไม่ได้ มีความผิด นะครับในขณะที่กรมการศาสนาแน่นอนฮะก็จะต้องมีการเอาผิด พระที่ไปทำการบวชให้ กับทางฝั่งของเพนกวินนะเพราะไม่สามารถทำได้ ไม่สามารถทำการอุปสมบทผู้ต้องหา ที่ นะต้องคดีได้โดยเพนกวินนั้นตอนนี้ต้องหลายสิบคดีเลยนะฮะ โดยเฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับ เรื่องของการล้มล้างการปกครองกบฏในราชอาณาจักร ตามมาตราหนึ่งหนึ่งสามสูงสุดก็ประหารชีวิต นะฮะซึ่งเป็นแกนนำร่วม ในคณะราษฎรที่ผ่านมานะครับนอกจากนี้ช่วงนี้ก็ปรากฏว่ามีการจัดโปรแกรมขึ้นมานะจะมีการจัดเวทีสัมมนากันห้าวันเจ็ดวันให้บริการฟรี นะ เพื่อที่จะ เริ่มต้น ปลูกฝังทางความคิดทางการเมืองแต่ประเด็นที่น่าสนใจเขากำลังทำอะไร ในเชิงงานสังเคราะห์ฮะก็มีคนส่งข้อความเรื่องการสัมมนามาผมเยอะนะ นะก็บอกว่าเนี่ยโอ้ประเทศไทยกำลังแย่แล้ว ผมเรียนหุ้นส่วนฮะจริงๆแล้วมันเป็นหลักปลูกฝังทางความคิด ครอบงำทางความคิด จนกลายเป็นอุดมการณ์ นะฮะ แล้วก็ ชุมนุมโดยสงบ การจลาจล การก่อการร้าย สงครามกลางเมือง เพื่อทำการแบ่งแยกประเทศ ซึ่งเป็นกลยุทธ์พื้นฐาน นะครับทำไมอ่ะเขาต้องรีบทำพวกนี้ในพื้นที่ต่างๆหุ้นส่วนเห็นไหมฮะเพนกวินก็หนีไปบวชไม้ก็หนีไปบวช นะไอ้พวกแกนนำที่ดูหมิ่นเหยียดแหยมอาฆาตมาตร้าย เป็นเด็กวัยรุ่นใจร้อน หนีไปอยู่ต่างประเทศหมดสำหรับฝั่งเสื้อส้ม ก่อนหน้านี้ ฝั่งเสื้อไหนเสื้อแดงหนีกันไปเป็นแถวอยู่ต่างประเทศหมด นะครับและยังอยู่ในประเทศไทยจำนวนมากที่อยู่ในประเทศไทยไม่หนีก็ต้องติดคุก นะครับแล้วก็โลโปรไฟล์ตัวเอง ทำให้มันเกิดอะไรขึ้นทราบไหมฮะ มันกำลังเกิดวิกฤตแกนนำพอเกิดวิกฤตแกนนำเขาก็จะไปฝึกปลูกฝังทางความคิดสร้างแกนนำรุ่นใหม่ๆขึ้นมา เพื่อเป็นเหยื่อทางการเมือง ทำไมผมเรียกว่าเป็นเหยื่อทางการเมือง ก็เพื่อที่จะไปสู้แทนเขาพวกเขาพรรคเขา ทีมของเขา แล้วอ้างประชาธิปไตย ผมเคยอธิบายไปแล้วนะฮะการปกครองของไทยเป็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือระบอบราชาธิปไตย ประเทศไทยมิได้ปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะฮะ พวกที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยเรียกร้องประชาธิปไตยนั่นสะท้อนให้เห็นว่าเขาต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองของประเทศไทยให้เป็นประชาธิปไตยที่มีประธานาธิบดีเป็นประมุขเพราะหลักประชาธิปไตยเป็นหลักการอำนาจรวมศูนย์ที่มีประธานาธิบดีไม่มีพระมหากษัตริย์นั่นเอง พรรคการเมือง กลุ่มคนแกนนำที่ทำลักษณะดังกล่าวเขาต้องการสิ่งเดียวฮะ อำนาจ แต่เขาจะไปทำเองมันก็ไม่มีความชอบธรรม พอเขาไม่มีความชอบธรรม ไม่มีคนเอาด้วย เขาก็เลยต้องหลอก เด็กนักเรียนนิสิตนักศึกษาคนที่ไม่มีความรู้ทางการเมือง ปลูกชุดความคิดผิดๆใช้หลักทฤษฎีไลเออร์ใช้หลักทฤษฎีเรดการ์ด เพื่อที่จะมาต่อสู้แทนเขา และสุดท้ายพอเข้ามามีอำนาจได้รับเงินทองทรัพย์สิน เขาก็มีอำนาจเองไอ้พวกนี้ก็ไม่หนีก็ติดคุกไม่ติดคุกก็โดนฆ่าทิ้ง เป็นเรื่องปกติ หุ้นส่วนทราบไหมฮะ หัวหน้ากลุ่มเรดการ์ดในประเทศจีน ถูกประหารชีวิตยกแก๊งเลยหลังจากที่ชนะมา ยกแก๊งเลยนะ กลุ่มของเรดการ์ดเลนินก็เหมือนกันฮะ ตายหมดเกลี้ยงหมด นะฮะ ในประเทศไทย สุรชัยแซ่ด่าน ใจอึ้งภากรก็หนี สุชาตินาคบางไทรก็หนี ดาตอร์ปิโด ติดคุกและปรากฏว่าเป็นมะเร็งตาย นี่เริ่มต้นชุดแรกเลย โกตีตาย นะฮะและอีกหลายคน ตาย สังเกตไหม ส่วนมาเสื้อส้ม ยังไม่มีใครตาย แต่ก็จะไปเรียกร้องเรื่องคนตายของฝั่งเสื้อแดงสังเกตไหมฮะ พวกนี้ก็จะมีชุดความคิดในชุดความคิดเดียวกลยุทธ์ทางการเมืองเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองเดิมๆคือกลยุทธ์การแห่ศพของพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นั่นเอง นั่นหมายความว่าเขากำลังเผชิญกับอะไร เขากำลังเผชิญกับวิกฤตแกนนำ เขาจึงกำลังจะไปหลอกเด็กหลอกลูกหลอกหลานของหุ้นส่วนทั้งหลายที่กำลังดูอยู่ตอนนี้ ไปเป็นเครื่องมือทางการเมือง นะครับเพื่อมาตายแทนเขา ผมถึงเรียนหุ้นส่วนนะฮะใครมีลูกมีหลานมีเหลนมีญาติมีพี่มีน้องให้ระวังด้วย นะเมื่อเขาเผชิญกับวิกฤตแกนนำ เขาก็ต้องหลอก เด็ก เยาวชนคนทั่วไปมาเป็นแกนนำเพื่อไปแย่งอำนาจมาให้กับพวกเขา นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ฟ้าบาสถิตในหัวใจ ปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน
Kick.